สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สวรรค์ก็มาเก็บผักหวานเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็มาหอดปลาผักหวานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราสิไปหาผักหวานเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่ามันมีบ่ ไปทางไหนล่ะบัดที่นี่ มีแต่ป่า มีแต่ป่ามื้อนี้มาผู้เดียวค่ะพี่น้อง ย่านก็ย่านอยู่ แต่ว่า อ่าพี่น้องสิมาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราสิไปหาผักหวานก่อนนะคะ ย่างไปเรื่อยๆนะคะเนาะพี่น้อง อ้าวตอนนี้เราก็ได้มาเห็นต้นผักหวานเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะต้นผักหวานนะคะ ยอดใหญ่ๆงามๆค่ะพี่น้อง อ่ะสวรรค์ก็สิเก็บผักหวานค่ะ เก็บผักหวานนะคะเนาะ เก็บผักหวานไปแกงค่ะมื้อนี้ ยอดนี่ยอดใหญ่ยอดงามเลยค่ะ รีดเอาหมดเลย เอาไปสอมเอาอยู่เฮือนนะคะเนาะ ตอนนี้ก็ซ้ายเลยล่ะค่ะ ผักหวานเท่ากับคืออ่า ได้หลายอยู่ค่ะ นี่คือผักหวานที่เก็บมานะคะ ก็ได้หลายอยู่ค่ะ ใกล้เวลาจะกลับแล้วตอนนี้ก็สายแล้วเนาะเดี๋ยวจังน้อยกับเมื่อแล้วค่ะพี่น้อง อ่ามันกับพ่อได้แกงอยู่ค่ะ อ่านี่ก็ต้นหนึ่งนะคะ ต้นหนึ่งค่ะอ่าเห็นหรือเปล่าเนาะ นี่ค่ะนี่ก็ต้นหนึ่งนะคะเนาะต้นน้อยๆแล้วค่ะ ต้นใหญ่มันก็ขึ้นบ่ได้กับเพราะมันก็บ่บ่ค่อยจะขึ้นบันไดย่านย่านตกลงมานะคะเนาะ นี่ก็จะต้นหนึ่งนะคะ อยู่ติดติดกันค่ะเพิ่นได้ปงกับปงใกล้ๆกันเนาะค่ะเนาะ อ่าแล้วก็ต้นนั่นอีกต้นหนึ่ง ยอดมันหักแล้ว เดี๋ยวเขามันขอเก็บผักหวานก่อนเนาะค่ะเนาะ เก็บผักหวานก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เก็บหมองนี้แล้วแล้วก็สิเมื่ออะไรเนี่ยมันสายแล้วค่ะ บ่แม่นมันสิเที่ยงแล้วบ่เนี่ย ตะวันคือตรงหัวอยู่แท้เนาะ เอา ได้บ่ล่ะหือ คิดรุดไปแล้วบ่ อ่ะมาเก็บต้นนี้นะคะพี่น้อง อันไหนที่มัน เป็นแมงเขาก็บ่เอาเนาะ เอาแต่ยอดงามๆมันแก่แล้วค่ะพี่น้องเพิ่นก็ มาเก็บบ่ทันเนาะ บ่ค่อยมีคนได้มาเก็บปานใดค่ะ ยายอุ่นบอกว่าถ้าไปเก็บผักหวานมาให้ยายอุ่นนะเด้อ เพิ่นสีแกงไปวัดว่าซ่านสวรรค์ก็เลยบอกว่าจ้าถ้าได้ไปเก็บสีเอามาให้นะคะเนาะ อ่าต้นนี้ก็สวยนะคะ สวยงามค่ะพี่น้องสวยงาม มาหาเทื่อใดก็เที่ยงตลอดค่ะพี่น้อง ก็สิได้เมื่อ นี่ก็เต็มต้นนะคะ เป็นอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ดกดกค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นหนอนอะ เป็นไดจะเป็นหนอนแก่แล้วค่ะนี่ แก่แล้วก็เอา เอาไปหนึ่งกินค่ะพี่น้องมาเด้อมาเก็บผักหวานน้ำสวรรค์เด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะน้อง เอฟ ซี สวรรค์สุขุสุขคนค่ะมาเป็นกำลังแรงใจให้สวรรค์เนาะค่ะเนาะนั่นต้นหนึ่งนี่ก็ต้นหนึ่งเนาะค่ะ โอ้มันก็มีหมดสมแล้วที่นี่ อืม โอ้ย อ่ะหาต่อไปเนาะค่ะเนาะพี่น้อง อ่ะเอามาก็มาต้นนี้กันเนาะค่ะนะ ต้นนี้ค่ะพี่น้องเอามีมดสมน้ำไหม ต้นนี้นะคะ อยู่ในป่าผักหวานด้วยค่ะพี่น้องอะไรก็ได้ มาเก็บผักหวานผู้เดียวค่ะมื้อนี้พี่แก้มเพิ่นบ่ได้มานํค่ะเพราะว่า ขึ้นไปตัดลำมันเนาะค่ะนะ ระวังก็ถือฝนแล้วกระโปรงหลายๆค่ะพี่น้องต้นเล็กต้นน้อยนี่กระโปรงเบิดค่ะ ตีแต่ว่าใบยังไม่ทันโลนเบิดเนาะค่ะเนาะ ถ้าใบโลนเบิดเปื้อยผืดลืดอยู่เลยค่ะ พอเมิดย่ำนี่ย่ำเดือนสี่เดือนห้าเขาเจ้าก็บ่กินแล้วล่ะค่ะ เพิ่นกะ จะปล่อยให้มันแก่เนาะค่ะเนาะเก็บต้นนี้กัน เก็บแล้วแล้วเขาก็สิเลาะลงเมื่อล่ะค่ะ เลาะเมื่อบ้านเลยค่ะ มีเสียงไก่ป่าขันด้วย แต่ในกล้องคงไม่มีนะ อาจจะหาไปทางไหนแล้วนะ บ่หาแล้วค่ะ ป่าบัดนี้เขาสิเมื่อแล้วค่ะพี่น้อง ป่าเมื่อน้ำกันเนาะค่ะเนาะ มันสลับหน้ากล้องบ่ได้ไหม ที่ให้ดูหน้าตัวเองก็บ่ได้บัดนี้ อ่ะเมื่อซะก่อนเนาะ มาเลาะแล้วเนาะโอ้ย นี่เกือบกระลุด อ่าตอนนี้เราก็ลงมาจากเขาแล้วนะคะไปเก็บผักหวานมาค่ะ เอาผักหวานมาให้ยายอุ่นค่ะแต่ยายอุ่นหลับอยู่นะคะตอนนี้ เออเป็นสภาพหลับดีแต่เนาะยายอุ่นบอกว่าถ้าไปเก็บผักหวานเอามาให้ยายด้วยยายจะแกงไปวัดนะคะ
อ่าคุณได้ไปเก็บผักหวานบ่
อ่านี่ก็ จะให้ยายอุ่นแกงไปวัดสองวัดนะคะนะเอาแบ่งไม่กินน้ำก็ได้เด้อยายอุ่นเด้อ
โถ
นี่เอามาให้ยายอุ่นแล้วนะคะพี่น้อง
ไปน้ำเพอ จักจักขีดอันนี้นะวัน
เดี๋ยว เอาจะแล้วค่อยละมาตัดผูคุณอันนั้นลูกอามาแล้วไปขึ้นไปเก็บเพื่อเล่าแล้วเอามาให้เจ้าพอมันนะ
อืม
เดี๋ยวค่อยเราไปบ้านกุบุญก่อนเขาท่าค่อยอยู่บ้านกุบุญเดี๋ยวนี้นะ
โอ้
อ่าเดี๋ยวสวรรค์จะเอา ผักหวานอีกส่วนหนึ่งไปให้ลูกอา
ไม่เอาบอกเงินนี่
สวรรค์นะคะ ไม่เอาค่ะให้ยายอุ่นนะคะวันนี้นะคะ
อืมขอบคุณหลายๆเด้ออ้าวเขาอยู่ดีไม่แห้งความสุขความเจริญเด้อความเจ็บอย่าได้ความ
อ้าวให้ได้พูดติดตามไปไลน์
ใครอย่ามาฮะ
ให้ได้พูดติดตามไปไลน์เอ็ดยูทูบก็คือลำพูลุย
อืมเอามาอวยพรเฮ้อ
อ่ายายยายอุ่นให้ให้พรนะคะ
อ้าวเอาผักหวานมาเฮ้อยายนี่กะยายกะอวยพรเฮ้อสาววันเนาะเฮ้อมีความสุขความเจริญเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเฮ้อหาเอ็ดยูทูบกะเฮ้อมีคนเฮามาเบิ่งมีคนเฮามาดูเด้ออันนั้นเด้อ หาเงินได้มือกำหาคำได้มือกอบเฮากินเฮาทานนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือให้ได้เกียรติให้ได้สูโทษหายมีเฮามาผ่านม่านหายมีเฮามาเบดเด้อนอนหลับได้เงินพันนอนฝันได้เงินุล้านข้านเข้าสู่กระเป๋าทุกหมูทุกยันเจ้าคิดตะน้ำก็ให้น้ำไหลนองคิดตะทองก็ให้ทองไหลอยู่คิดตะเงินคำแก้วเฮาลังไหลเฮามาสู่กระเป๋าเด้อเฮามาทุกมาทุกทุกมื้อทุกวันเด้ออาสาธุมันยืน
สาธ สาธุสาธุค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านมารับพรจากยายอุ่นเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะมันนี่ก็เดี๋ยวสิไปบ้านกนบนต่อนะคะ
ได้สักหมื่นแล้ว
ได้สามพันแปดสิบคนหนึ่ง
นี่ได้สามพันแล้ว
สามพันแปดสิบคนนะไม่แม่นเงินเลย
เออ
อ่าผักหวานมันจะแก่ละยายอุ่นนะมันมันไม่ได้เพื่อไปหา
เออแก้แล้วก็ดูโดแก้แล้วก็
ตมองที่ได้คนไปหาแล้วห้อยไม่ได้จากเซน
ค่อยเก่งซื้ออัน
อ่านี่ก็ อ่ายายอุ่นจะแกงไปวัดนะคะแกงใส่ปลาแห้งไปวัดเพื่อนว่าเพื่อจะแบ่งไว้กินน้ำเด้อหลายเท่านั้น
กระดูกหมูแห้งกระดาษเจ๊กินมาเนาะ เออ อืม
อ่าสวรรค์ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง